ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องทิชากรบุรุษภาพนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นหมึกล่องหนกันเห็นไหม นี่นะหมึกล่องหนโอเค อันแรกเราต้องมีอันนี้ก่อนเลยเราใส่อันนี้ไปแล้วนะสิบหยด เฮ้ยสิบห้าหยดนะ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะ แล้วก็หมึกล่องหนนั่นเองเดี๋ยวเราจะใส่หมึกล่องหนลงไปในนี้ก่อนเดี๋ยวเปิดฝาก่อน ใส่อันที่เยอะๆก็ใส่ไม่งั้นมันจะไม่เท่ากัน ติ๊ก ติ๊กโอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราขอตัวทำให้มันแห้งก่อนเลย ในขณะนั้นมันก็แห้งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะสักกันเลย โอเค นี่นะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะให้ดู นะคะ วันพรุ่งนี้เรากลับมาดูกันนะคะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า เราจะไม่ทำคลิปติดต่อกับวันพรุ่งนี้เลยนะ โอเค สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย